สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอาร์ตชวลิตนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับในประเด็นของ อ่าท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับหรือว่า อ่า ท่านเสรีนะครับที่ ได้ไปออกรายการนะครับ ต่างๆนะครับ อ่า เหมือนเป็นการวิเคราะห์นะครับของ บิ๊กโจ๊กนะครับว่าที่ผ่านมานะครับที่ว่าจะได้กลับไหม และตอนนี้นะครับบิ๊กต่อนะครับได้ได้ได้กลับมา เป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับ ท่าน วิษณุเครืองามนะครับก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ เรื่องปมขัดแย้งกันนะครับแล้วก็ได้ ให้ ได้ได้พูดในกรณีนะครับว่า ท่านนายกนะครับก็มีการแต่งตั้งนะครับให้ท่าน วิษณุนะครับก็มาชี้แจงรายละเอียด เกี่ยวกับ ข้อกฎหมายแล้วก็เกี่ยวกับ การสอบนะครับ ทั้งสองบิ๊กนะครับ ก็ แล้วก็ท่านเสรีนะพิสูจน์นะครับก็ได้เคย พูดมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่ ให้บิ๊กโจ๊กอ่ะ ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยครับก็คือมัน ทำ ไม่ได้นะครับมันมันผิดนะครับเพราะว่าการที่ เรียกเขากลับมาแล้วก็ คณะกรรมการตรวจสอบนะครับแล้วก็ต่อมาแล้วก็ให้ออกให้ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลยมันมันไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิด ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับก็ยังเป็น รองผบตรนะครับอาวุโสอันดับหนึ่งนะครับก็คือ ก็ยังเป็นอยู่นะครับเพราะเพราะยังไม่ได้ขึ้นไปทูลเกล้านะครับก็ยังยังเป็นรองผบตรอยู่แต่ว่า ตอนนั้นนะครับ คนที่มารักษาการแทนก็คือพลตำรวจเอก กิต รัตน์พันเพชรนะครับ ก็หรือว่าบิ๊กต่ายนะครับก็ทำไมไม่ ไม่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 มอบงานให้เขานะครับทำไมถึง อ่าไม่ไม่ไม่เชิญเขาไปปฏิบัติหน้าที่นะครับตรงนี้นะครับท่านเสรีก็ได้พูดมาตลอดย้ำมาตลอดนะครับว่าจริงๆแล้วบิ๊กโจ๊กอ่ะก็คือยังไม่ได้ไปไหนเลยครับก็ยังสามารถที่จะ อ่าชิงตำแหน่งผบตรได้ด้วยนะครับเพราะว่า ขั้นตอนที่ทำมาเนี่ยคือมันมันดูดูแล้วว่ามันมันทำโดยมิชอบนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จากที่ผมไปฟังมานะครับจากที่ไปฟังท่านเสรีออกรายการมานะครับคือมันก็มี การยกตัวอย่างเปรียบเปยนะครับ แล้วก็ได้วิเคราะห์นะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือ คดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ย จะผิดจะถูกไม่รู้เพราะท่านก็ไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วมูลอะไรเป็นยังไงแต่ว่า ถ้าเป็น ระดับแบบอ่ะพลตำรวจเอกหรือเป็น รองผบตรนะครับก็คือ ทั้งหมดนี้คือต้องไปที่อ่าปปชอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าทางปปชเนี่ยครับก็จะเป็นเจ้าภาพในการตรวจสอบอ่า ตรวจสอบคดีนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีมูลไหมนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเกี่ยวกับข้อกล่าวหานะครับมันไม่ได้เป็น โอเคนะครับถึงจะมีตอนนั้นที่ว่า อ่าศาลออกหมายจับนะครับแล้วก็ท่านท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับได้เข้าไปแล้วก็เหมือนว่าไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับคือตอนนั้น ตอนนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตำรวจได้ไปหลอกศาลหรือเปล่านะครับว่าไม่ได้มีการอ่าบอกชื่อเรียงนามหรือว่ายศหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันจะผิดไหมอะไรตรงนี้นะครับเพราะว่า พอจากที่ว่า ท่านวิษณุเครืองามนะครับก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ ท่านเสรีก็ได้ยังพูดเลยนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะบิ๊กต่ายนะครับต้องต้องเข้าไปเคลียร์ใจกับบิ๊กโจ๊กเลยนะครับว่าที่ทำไปเนี่ย เออแบบรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าแบบเออผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาเป็นประเด็นเลยนะครับถ้า ท่านสุรเชษฐ์นะครับกลับมาเป็นรองผบ.อันดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตอนแรกนะครับในในป้ายชื่อในป้ายชื่อนะครับเมื่อก่อนนะคือไม่มีนะครับในเว็บไซต์ไม่มีไม่มี บิ๊กโจ๊กอยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ เอา บิ๊กต่อนะครับหรือว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับกลับเข้ามานะครับ ทางเว็บไซต์ก็ได้ขึ้นปรากฏมานะครับมีผบตรก็คือผบตรบิ๊กบิ๊กต่อเนี่ยคือมีอยู่แล้วแต่บิ๊กโจ๊กไม่มีนะครับตอนนี้ก็ บิ๊กโจ๊กก็มี มีรูปขึ้นแล้วครับเป็น อ่าผบตรอันดับหนึ่งนะครับอาวุโสอันดับหนึ่งครับก็ได้กลับมาแล้วแล้วบิ๊กโจ๊กก็ น่าจะ น่าจะมีลุ้นนะครับที่ว่าจะได้กลับมาเป็นรองผบตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับท่านเสรีก็ มั่นใจมากเลยครับจะออกมากี่ครั้งไม่ว่ากี่ครั้งนะครับท่านก็จะพูดเหมือนเดิมครับว่าจริงๆแล้ว อ่า บิ๊กโจ๊กไม่ได้ไปไหนเลยครับก็คือยัง ยังเป็นรองผบตรอยู่ยังไม่ได้ทูลเกล้ายังไม่ได้ให้ออกจากราชการในเมื่อเกิดถ้าไปถามกฤษฎีกา กฤษฎีกาก็ตีความมาว่า สิ่งที่ทำนะครับ ที่ให้เขาออกเนี่ย มันผิดอ่า ตรงนี้ถ้าถามถ้ามองในมุมถามว่าเออแล้ว มันสามารถเราออกได้ไหมมันต้องไปเป็นตามขั้นตอนนะครับมันต้องมีจากพนักงานสอบสวนนะครับที่ว่าอ่าสอบสวนก่อนแล้วก็ถึงจะว่าเออผิดจริงชี้มูลผิดจริงแล้วถึงจะไป เพราะว่าถ้าเกิดอ่าไปทูลเกล้าแล้วถ้าเกิดมันตรวจสอบแล้วมันมัน ไม่ได้ผิดจริงเนี่ยครับก็คือถือว่าเรื่องใหญ่นายกก็จะซวยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับว่า หลังจากนี้นะครับบิ๊กโจ๊กจะได้กลับมาวันไหนครับ เพราะว่าท่านเสรีพิศุทธ์นะครับ ก็จะมั่นใจมากครับว่ายังไงบิ๊กโจ๊กก็น่าจะได้กลับ มาแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกด subscribe นะครับ และที่สำคัญนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ อ่าเห็นคลิปก่อนใครเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ